หากคุณกำลังมองหาทำเลเพื่อการพักผ่อนของคุณและครอบครัว เวลมารีนาคอนโดพัทยาให้คุณได้มากกว่า สัมผัสใกล้ชิดกลิ่นอายทะเลแค่เอื้อม พร้อมทั้งสโมสรกีฬาทางน้ำ และบริการอื่นๆ ครบวงจร ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ พร้อมตกแต่งให้ครบ สนใจชมห้องตัวอย่างได้ที่ โชว์รูมอาคาร SK พัทยา ถนนชัยพฤกษ์1 โทร 082-873-7447 081-866-9601
เอาละครับกลับมาติดตามนะครับในช่วงการรายงานข่าวกันต่อเลยนะครับมาดูทางด้านนะครับอีกหนึ่งการเพิ่มศักยภาพนะครับรวมไปถึงนะครับการพัฒนาการให้บริการของภาครัฐกันบ้างนะครับซึ่งครั้งนี้ได้มีการเปิดอบรมนะครับโครงการการใช้เครื่องโทรศัพท์ IP Phone ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาทางด้านนายวุฒิพลเจริญผลนะครับหัวหน้าสำนักปลัดเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีเปิดอบรมโครงการใช้เครื่องโทรศัพท์ IP Phone โดยมีนางพฤทธิพัฒน์นะฮะนิพจน์พัฒนสิริผู้เชี่ยวชาญระบบโทรศัพท์ IP Phone เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมซึ่งโครงการนี้นะครับจะมีในเรื่องของการใช้งานโทรศัพท์ IP Phone และก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการจัดหานะครับระบบโทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพรองรับการใช้งานของหน่วยงานภายในเมืองพัทยาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการติดต่อสื่อสารของระบบสารสนเทศระบบโทรศัพท์ระบบ call center 1337 ของหน่วยงานให้สามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการติดต่อสื่อสารทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานในการติดต่อประสานงานสำหรับการให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆอีกด้วยครับ
สามารถกด9ได้ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับกรุณากดนะครับเดี๋ยวขอส่งให้กับพิธีกร
เรา มันก็ติดโต๊ะเราตรงๆเลยนะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อแตกต่างณวันนี้คืออะไร คุณจะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถรับสายท่านได้ กรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านต้องการติดต่อ หรือกด0เพื่อติดต่อโอเปอเรเตอร์ ขอบคุณค่ะ
ความหมายจะต่างไป ตอนแรกเขากดไปที่เบอร์เราตรงๆ ใช่ไหมปุ่ม แถวล่างสุดเลยนะคะต้องตัด9ใส่เบอร์ แต่ว่าคุณต้องปิดท้าย
มาดูอีกหนึ่งพิธีนะครับที่เรียกได้ว่าสร้างความซาบซึ้งเป็นอย่างมากนะครับให้กับนักเรียนกันบ้างนะครับซึ่งทางด้านนะครับในพื้นที่สัตหีบนักเรียนกว่า 3,000 คนนะครับได้มีการร่วมพิธีอำลาครูที่เกษียณอายุราชการครับ นายประสิทธิ์เหลืองทองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์สมุทรเป็นประธานในพิธีอำลาครูเกษียณอายุราชการประจำปี 2558 ณ สนามกีฬาโรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบโดยมีคณะผู้บริหารครูอาจารย์นักเรียนและศิษย์เก่าโรงเรียนสิงห์สมุทรกว่า 3,000 คนเข้าร่วมในพิธี ในปี 2558 นี้นะครับทางด้านโรงเรียนสิงห์สมุทรได้มีข้าราชการครู ที่เกษียณอายุราชการด้วยกันถึง 15 คนนะครับและในโอกาสนี้ตัวแทนนักเรียนและตัวแทนศิษย์ของโรงเรียนสิงห์สมุทรได้นำพวงมาลัยดอกไม้มามอบให้กับครูที่เกษียณอายุราชการพร้อมทั้งร่วมร้องเพลงครูนะครับเพื่อเป็นการเทิดทูนคณะครูผู้เกษียณอายุราชการซึ่งสร้างความซาบซึ้งใจและปลาบปลื้มปิติให้กับคณะครูที่เกษียณอายุราชการเป็นอย่างมาก
พยายามคิดให้
ที่ได้มากล่าวอำลาคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 15 ท่าน คุณครูคือผู้ให้ความรู้ คือผู้ซึ่งอบรมให้ทำดี อีกครูนี้เหมือนพ่อแม่คนที่สอง
ด้วยกันกราบคุณครูด้วยพวง
ดี เพราะมีความรักและผูกพันกับนักเรียนเป็นอย่างดี
ซึ่งครูทุกท่านนะครับก็เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่านะครับแก่ทางโรงเรียนสิงห์สมุทรอย่างยิ่งทางโรงเรียนนะครับจะขอจดจำสิ่งที่คุณครูทุกท่านได้ร่วมกันสร้างความเจริญและความตั้งใจในการฝึกสอนนักเรียนเพื่อให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีและเพียบพร้อมไปด้วยความรู้ความสามารถเป็นที่จดจำและเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป ก็เรียกได้ว่าเป็นพิธีนะครับที่สร้างรอยยิ้มพร้อมน้ำตาให้กับลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับเอาละครับต่อไปมาดูทางด้านอีกข่าวหนึ่งอุทาหรณ์นะครับสำหรับผู้ที่จะใช้ลิฟต์นะครับในเวลาที่ฝนตกนะครับถ้าเกิดว่าไม่ระวังนะครับอาจโชคร้ายนะครับเคราะห์ร้ายเหมือนหญิงรายนี้ก็เป็นได้เขาบอกว่าได้มีหญิงสาวนะครับได้เกิดอาการตกใจสุดขีดนะครับเมื่อลิฟต์นะครับในคอนโดย่านพัทยากลางนะครับเกิดค้างนานกว่า1ชั่วโมง เมื่อเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับในวันที่ 14 กันยายนทางด้านร้อยตำรวจเอกพัลลภ หลิ่งลอดรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ติดอยู่ภายในลิฟต์ของอาคาร 9 กะรัตคอนโดมิเนียมย่านพัทยากลางนะครับหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยานำอุปกรณ์ตัดทางเดินทางไปช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุก็เป็นบริเวณชั้นหนึ่งพบว่าชาวบ้านได้นำเหล็กมางัดประตูลิฟต์เพื่อเปิดเป็นช่องระบายอากาศให้กับนางสาวกิตติยามาสมดีอายุ 26 ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรีเป็นผู้เคราะห์ร้ายที่ติดอยู่ภายในลิฟต์ซึ่งมีอาการนะครับร้องไห้และหวาดกลัวเป็นอย่างมากจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำเครื่องตัดทางงัดประตูลิฟต์เพื่อเปิดช่องให้นางสาวกิตติยาได้ออกมาอย่างปลอดภัย ทางนี้นางสาวกิติยาออกมาจากช่องนะครับที่เจ้าหน้าที่งัดไว้ให้ก็รีบปรี่เข้ามาโอบกอดเพื่อนสาวด้วยความตกใจเสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทางด้านนะครับนางสาวกิติยาได้เล่านาทีระทึกขวัญนะครับให้ฟังว่านะครับก่อนเกิดเหตุได้ใช้ลิฟต์ลงมาจากชั้น 8 พอมาถึงชั้น 1 ระบบไฟฟ้าคอนโดก็เกิดขัดข้องเนื่องจากมีฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงนะฮะจึงเป็นเหตุให้ประตูลิฟต์ไม่สามารถเปิดออกได้อย่างอัตโนมัติขณะนั้นตกใจและกลัวมากทำอะไรไม่ถูกจึงร้องไห้ออกมาก่อนจะสามารถตั้งสตินะครับ ได้จึงโทรศัพท์หาเพื่อนกระทั่งเวลาผ่านไป1ชั่วโมงจึงมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือดังกล่าว
กี่นาทีครับพี่ นะครับแล้วตอนนั้นคือพี่มาเข้าไปเปิดได้ใช่ไหม ครับแล้วยังไงต่อครับพี่ อยู่ดีมันก็ไม่ทำงานไปเองเหรอครับ
ก็เฉยๆมันก็ดับ
ไฟดับเหรอครับ
ไฟข้างในไม่ดับแต่ไฟตรง ที่หน้าจอบอกฉันนะคะดับ
ประมาณกี่นาทีครับครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ชั่วโมงค่ะแต่5 ทุ่ม 40
ตั้งแต่5 ทุ่มกว่า ครับแล้วที่นี่มันลิฟต์มันค้างบ่อยไหมครับพี่
หนูไม่รู้ค่ะหนูเพิ่งมา
ที่อยู่ได้นานยังครับ อ๋อที่นี่พี่อยู่มานานยังครับพี่
ที่นี่อ่ะหนูไม่เคยมาอยู่ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อแต่คือ
แล้วลงมาจากชั้นอะไร
กำลังจะขึ้นอ๋อลงจากชั้น 8
อ๋อลงมาจากชั้น8พอมาถึง
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับสำหรับผู้ที่เวลาใช้ลิฟต์นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับในช่วงที่ฝนตกก็ควรจะมีในเรื่องของความปลอดภัยและก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นไปได้ควรจะชาร์จแบตให้เต็มและพกติดตัวตลอดเวลานะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตั้งสติได้ก็สามารถโทรหาเจ้าหน้าที่หรือว่าคนใกล้ตัวให้เข้ามาช่วยเหลือได้เหมือนเช่นเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองครับสำหรับข่าวหน้านะครับข่าวช่วงต่อไปนะครับเรามาติดตามกันต่อในเรื่องของเจ้าของร้านขายของชำนะครับถูกโจรนะครับขโมยเงินไปเกือบ 80,000 บาทด้วยกันสักครู่เดียวครับ
ความงามที่ลงตัว เครื่องประดับที่อยู่คู่กับคุณ กับราคาที่คู่ควร อัญมณีเลอค่า ที่บ้านช่างทอง ให้คุณสัมผัสทุกวัน ภายในศูนย์การค้าบิ๊กซีเอ็กตร้าพัทยากลางชั้นหนึ่งหน้าบันไดเลื่อน ผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ ที่จะบรรจงสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นแหวนแต่งงาน แหวนรุ่น แหวนเพชร กำไล กรอบพระ พลอยคุณภาพเยี่ยม มีให้เลือกและรับออกแบบ หรือคุณจะเป็นคนออกแบบเอง เราก็สามารถทำให้ได้ ด้วยราคาผู้ผลิตไม่ผ่านคนกลาง ผลงานที่อยากให้คุณได้สัมผัส ที่บ้านช่างทอง การันตีผลงานคุณภาพโดย ช่างปรีชา ภายในศูนย์การค้าบิ๊กซีเอ็กตร้าพัทยากลาง ชั้นหนึ่งหน้าบันไดเลื่อน 086 369 2194 038 412 696